เสาร์ที่หนึ่งพบกับเรื่องราวปริศนาที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้ทั้งชีวิตใน The Forgotten เกาะนรกอสุรกายโลกลืม อาทิตย์ที่สองการผจญภัยที่น่าสนุกในช่วงวันหยุดกลับกลายเป็นฝันร้ายของพวกเขาไปซะได้ทางออกสุดท้ายจะเป็นเช่นไรติดตามได้ใน High Lane ดิ่งมฤตยูเสียบฟ้า วันเสาร์ที่แปดเมื่อโลกได้รับอันตรายจากสิ่งใกล้ตัวมนุษย์สองแขนสองขาจึงต้องช่วยกันปกป้องใน สองพันสิบสอง Supernova สองพันสิบสอง มหาวิบัติวันดับโลก วันอาทิตย์ที่เก้าเมื่อฝูงนักล่าดึกดำบรรพ์ถูกปลดปล่อยพวกเขาจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไรใน Malibu Shark Attack โคตรเพชฌฆาตยกฝูงบุกเมือง เสาร์ที่สิบห้าพบกับอสรพิษมนต์ดำที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการแก้แค้นใน Lockjaw คำสาปอาถรรพ์พันเลื้อยสยอง อาทิตย์ที่สิบหกพบกับการผจญภัยสุดระห่ำของผู้กล้าชื่อก้องโลกใน Sinbad and Minotaur ผจญขุมทรัพย์ปีศาจกระทิง เสาร์ที่ยี่สิบสองเราขอพาทุกท่านสู่ดินแดนแห่งมังกรอัศวินและเวทมนต์ใน Fire and Ice Dragon Chronicle ศึกมังกรครองพิภพ อาทิตย์ที่ยี่สิบสามนักล่าที่หิวกระหายกับความจริงของผู้คนอะไรที่น่ากลัวกว่ากันในแบร์หมียักษ์ขย้ำเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเมื่อดวงตาสุดอำมหิตจับจ้องคุณจากเงามืดในไฮยีน่าฉีกล่างเปลี่ยนพันสยอง อาทิตย์ที่สามสิบการเดินทางครั้งสำคัญเพื่อตามหารักแท้กับพวกพ้องที่ถูกแย่งชิงไปในหนึ่งร้อย Million บี ซี บุกอาณาจักรโลกร้อยล้านปี พบกับการผจญภัยสุดมันได้ตลอดทั้งเดือนมีนาคมนี้